ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มื้อนี้ครับ ทางทีมงานเฮาก็เดินทางมาที่วัดปูธุดงค์ศูนย์หนึ่งสอง
ค่ะ
ครับหรือว่าพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเนาะที่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างห้องน้ำนั่นล่ะห้องน้ำก็แล้วเสร็จแล้วล่ะไอ้ห้องนึงนะ นะครับ แล้วอีกห้องนึงก็กำลังเฮ็ดอยู่แล้วก็รวมทั้งกุฏิครับผมแต่ว่ามื้อนี้ครับ มีเสียงเรียกร้องจาก เอฟ ซี นะครับ
ครับ
หลายต่อหลายท่านเนื่องจากว่าเพิ่นได้โชคได้ชัย นำจอมปลวกพระพุทธรูปครับ
ครับผม
เพิ่นโอ้หลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาได้เก้าสี่ไหม
ครับ
เก้าสี่เก้าห้าเจ็ดเก้าสี่ก็มีเจ็ดเก้าห้าก็มี
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคุณคุณว่ามีฮอดสี่เก้าห้า
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าว่าเห็นเก้าสี่เก้าห้าบางคนก็เอาไปวิ่นใส่กันไหมค่ะ
มานี่ บอกว่าให้มาตามให้แน่ให้มาซองจอมปลวกให้เบิ่งอีกแน่
อื ม ค่ะ
สำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหาที่จะถึงนี้ครับผมเพราะฉะนั้นทีมงานก็เลยต้องเดินทางมาครับ
ครับผม ครับ ครับ
สำหรับมื้อนี้ครับแต่งขันหาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
กสิมาเว้ามาขอนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเฮาสิมี จุดธูปเสี่ยงทายนำน้องมื้อนี้เนาะ
ครับ
ครับ แต่ว่ามื้อนี้มีน้อยมีเล่านำเด้อครับอาจสิเอาไปพิจารณาก็ได้ เนาะเดี๋ยวเป็นจังไดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันไป
ครับผมครับ ครับผม
ไปนะ สาธุเด้อปู่เอ้ย เป็นจังบุญจังคุณงวดที่แล้วก็มี เอฟ ซี ได้โชคได้ชัยนำหลายผู้หลายคนมื้อนี้ลูกหลาน เดินทางมาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับเนาะ จังใด แต่ปู่ ภูมิเจ้าที่เจ้าทางได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ถ้าเป็นจังบุญจังคุณคือเก่า นะครับโชควาสนาสิมีมาถึงได้เฮ็ดได้สร้างได้แปลงภายในวัดนี้ให้มันแล้วให้ปู่ภูมิเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซอยเปิดหูเปิดตา ให้แจ้งให้เห็น ให้โชคให้ชัย ให้โชคให้ลาภ ครับ เอฟ ซี รวมทั้งช่อง YouTube นำเด้อปู่เด้อสาธุมื้อนี้ลูกสร้างก็ได้แต่งขันหา มาถ้าแม่นทีมงานเขามาเฮ็ดอีหยังที่ว่า บ่ถูกต้อง ด้วยกายด้วยวาจาก็ดี หูเท่าถึงการก็ดีหูเท่าบ่ถึงการก็ดีก็ให้ปู่ ให้อภัย แก่ลูกแก่หลานเด้อปู่แล้วก็ให้โชคให้ลาภแก่ลูกแก่หลานแก่ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเด้อปู่เด้อให้แจ้งหูแจ้งตาเพิ่นเด้อ งวดวันที่สิบหกนี่เด้อปู่ เดี๋ยวทีมงานก็สิได้ขออนุญาตจุดธูปนำเด้อปู่มื้อนี้ ถ้าจังใดก็ให้ตรงๆสามโตท้ายรางวัลที่หนึ่งโดดเด้อปู่เด้อสาธุ
อ๋อกล้องถึงใน ทั้งเทิง เรียบร้อย เอาเรื่องมันว่า
ร้อน
อ่าครับช่วงระหว่างรอธูปเนาะครับเนาะกับ เอฟ ซี ก็ลอง พิจารณาซอยกันครับผมลอง เบิ่งเด้องวดนี้สิได้โชคได้ชัยคือเก่าบ่ครับผมเห็น เป็นตัวเลขตัวใดมีตัวดีตัวเด็ดกับคอมเมนต์บอกกันเข้ามาครับผม แชร์ นะครับ แชร์แชร์กันครับผม
เป็นตัวใดเด้อคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ
อ่าเดี๋ยวก็สิส่องให้เบิ่งชัดๆ อันนี้ก็เป็นทั้งหลังนะครับจอมปลวกพระพุทธรูปครับผมแต่ว่ามื้อนี้ไม่แน่ใจว่าฝนตกหรือเปล่าครับส่วนเกศาแหลมๆนั่นหายไปแล้วครับ
<laughs> ครับหายนะครับเนาะ เอาเป็นยังครับ
เป็นตัวเจ้า
อาจสิโดนฝนครับผม ครับเดี๋ยวก็เร่งด้านหลังไปก่อนครับผม เดี๋ยว ก็สิไปส่องทั้งหน้าให้เบิ่งน้ำครับ ตอนนี้ก็เบิ่งทั้งหลังก่อน
เป็นได้ตัวแรกขึ้นมา
ยังไม่เห็นครับ
อันที่จริงรอบที่แล้วที่มาส่องสู่ เอฟ ซี เบิ่งนะครับแอดก็บ่บ่เห็นเป็นตัวเลขดอกเห็นเลขหกตัวเดียวครับ แต่ว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มามีทั้งเก้าสี่เก้าห้า สี่เก้าห้าก็มีครับ ผู้เพิ่นถูกสี่เก้าห้ามีครับ ที่เพิ่นขอโทรเขามาแล้วก็ขอให้มาส่องเบิ่งอีกให้ให้เบิ่งอีกแน่ว่าซั่น เพิ่นได้โตด
โอ้เพิ่นได้โตดติ
ครับเพิ่นได้โตด
โอ้เพิ่นได้โตดเนาะ
เอฟ ซีเพิ่นก็เห็นตัวเลขเนาะ
อืม ผู้ดวงดีจังซั่นน่ะเนาะแม่นบ่
แม่นครับอันนี้คือบุญไผบุญมั่นครับ
ดวงดี
เอาคำผ้าผ้าโศกยางไปข้างหน้ามึงดูตัวใดโพ ก่อนหมู่
อืม ยังบ้านเห็นเลยครับ โฟกัสให้แล้วยังไม่เห็นเลย
เอฟ ซี เพิ่นอันว่าเด็ก เอฟ ซี เห็นอยู่เด้ทางจอมปลวกจังซี่เป็นตัวเลขเป็นตัวนั้น
เห็นเป็นแต่เลยคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง
อ้าวอันนี้แอดสิไปส่องข้างหน้าให้เบิ่งบาด อ่านี่ครับบาดนี้หลังจากเบื้องด้านหลังแล้ววันนี้มาเบื้องด้านหน้าครับ ตอนนี้จอมปลวกพระพุทธรูปนะครับส่วนเศียรหายไปครับแต่ว่าส่วนหน้าส่วนไหล่ ส่วนฐานยังเหลือสมบูรณ์ครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าครับผม ซองซอยกันเนาะครับเห็นตัวดีตัวเด็ดจังไดก็คอมเมนต์ เพื่อแพ้กันเนาะครับ บอกกันแน่
เอาบาทนี่ เลขสี่นี่แหละตัวแรก
เลขทูบกับโผล่ขึ้นมาแล้วตัวนึงนั่นจะเป็นเลขสี่หัวแหลมๆ
เอา
อืม เอาตอนเตรียมจดไว้ท่านแล้ว
ตัวแรก สี่
สี่จริงๆ
สี่งามงามแหลม
สี่นะคะ
สี่บ่ค่ะตัวแรก ตัวตัวแรกคือสี่ค่ะ
ผู้เพิ่นมองเห็นสี่เก้าห้ามองเห็นเก้าห้ามองเห็นเก้าสี่นี่ ก็ถือว่าเป็น เป็นบุญของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเหลียวเบิ่งเพิ่นก็เหลียวเห็นเด้
ค่ะแม่น
ครับ ถึง ฮอดมือฮอดยามบุญบุญมาทรงมาหนุน
ค่ะ เมื่อนั้นแอดแอดเห็นตัวใดบ่ค่ะเห็นคือเพิ่นบ่ค่ะ
เห็นเลขหกครับ
โอ
เห็นเลขหกตัวเดีย้ว
เห็นเลขหกตัวเดียว
หกก็เป็นเก้าได้เนาะ
ค่ะแม่น
แต่ว่าบุญบ่ฮอดครับ บุญบ่ฮอด
หนูก็เห็นแต่ห้าเจ็ด
ก็เลยเห็นเลขตัวเดียว
เห็นตัวใดน้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่แอดคือบ่เห็นหยังจักอย่าง
แจ้งหูแจ้งตาเด้อปู่
เนาะให้เห็นเนี่ย
บ่เห็นอยู่หันก็มาเบิ่งอยู่ในถูกก็ได้ดอกค่ะ
เป็นเป็นหนูก็ เห็น ก็เลขห้าอยู่นี่
งาน
อืม
เลขสี่เนาะเลขถูกเนาะครับเนาะสี่มา
สี่ค่ะ
สี่มาแล้ว
แล้วครับหนึ่งตัวแล้วครับ
ตัวที่สองก็กำลังสิโผล่เนาะค่ะเนาะ
กำลังกี่โพเนาะอ๋อ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้ใหม่เบิดกันเด้อเดี๋ยวหนูเอาไปจึงให้เบิ่งแล้วค่ะ
นั่นนั่นนั่นมา
ครับ
เบิ่ง
แล้วหมด
ไปเรื่อยๆเนาะ
หมดบ่ เบิ่งไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ
เด็กสี่นี่งามคักเนาะ
งามคักอีหลีเลขสี่
งามคัก
ตัวที่สองเอามาลุ้นกันค่ะ
คำ คำผ้าผ้าโชคแล้วเห็นตัวเลขอยู่จอมปลวกแน่บ่ครับนี่
โอ้ยบ่เห็นเลยครับ
มา
หนูเห็นดิหนู
ก็เป็นเลขเก้ากับเลขห้าอยู่คือเก่า
เนี่ย เห็นบ่เนี่ยคือเลขห้าบ่เนี่ยค่ะ
เห็นเห็นอยู่ด้านหลังเห็นเลขห้าตัวเดียว
ค่ะแม่นนี่
อยู่ด้านหลังครับ
ยังใหญ่ๆอยู่นี่
แต่ว่าอยู่ด้านหน้านี่ยังบ่เห็นตัวเลขอยู่ แต่ว่าด้านหลังเห็นเลขห้าครับ
แอดบ่เห็นหยังแล้วเพิ่นแอดก็ได้ครับ
เอฟซีตาผมคือบ่เห็นหยัง
แอดซีตาเป็นผัวใหญ่ครับบ่เห็นหุงเลย ต้อง เบิ่งให้ เอฟ ซี มีบุญวาสนาผู้ใด เห็นเป็นจังไดคอมเมนต์เข้ามาได้ครับเด้อ
อืม
มันคือสองหาถึง
นี่ สองห้าบ่
ค่ะ
อืม
ตาหนูเรา ตาคำผ้าเห็นตัวใดเนาะ สองห้า
อัน
ตัวที่สองก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วเด้อค่ะ
เอ้าสอง
หึ
เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้ว
สี่สอง เอ้าเลขทูปกับสี่สองนะพี่น้องเนาะ
ตาตาตาตอนนี้แอดเห็นอยู่ใน
รอรุ่นอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ
ข้าง
รอ
สามตัว
หน้า
รุ้นอีกแล้วค่ะ
จอมปลวกนี่เห็นเป็นสองกับห้า นี่นะ
ใจบุญเห็นสองก็หาบ่
ค่ะนี่
อืม
แต่ทั้งนี้เด้อนี่เห็นเนี่ยเป็น แม่แม่กองมาเบิ่ง ลูกเห็นอันนี้ อันนี้เป็นสองอันนี้เป็นเก้าอันนี้เป็นห้าบ่นี่
ตามไปตามมันเนาะเอฟ ซี เพิ่นก็จะ
อืมนี่เป็นสอง
เดี๋ยวเห็นสามตัวครึ่งวันเมื่อกี้แล้วก็บ่จัก
ห้า อืม
แมน
เอฟ ซี เพิ่นดวงดีเด้
ครับ
โอ้เพิ่นอัน
กับ เอฟ ซี เห็นกับพ่อใจแล้วเนาะค่ะ
แมน
แต่ว่าอันเคียงนี่
สด